สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับ G O L D A R O U N D เรายังมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันในหลากหลายแง่มุมนะครับวันนี้พฤหัสบดีที่เจ็ดสิงหาคมคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสซิลิจำกัดนะครับมาดูกันว่าเมื่อวานนี้ราคา gold spot ย่อตัวนะครับแต่ว่าสถานการณ์ต่างๆเรื่องของสงครามภาษีเรื่องของดอกเบี้ยของเฟดเองยังคงมีความเคลื่อนไหวที่เป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำอยู่นะครับไม่มั่นใจว่าโอกาสขึ้นไปทดสอบ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์มีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์เลยครับสวัสดีคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อวาน gold spot ชะลอตัวนะคุณพีระพงศ์ สามพันสี่ร้อย ยังมีโอกาสเห็นไหมครับ
สามพันสี่ร้อยก็ยังมองว่าเป้านี้ไม่ยากเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก็พยายาม
อืม
test แล้วประมาณ สามสามเก้าศูนย์ เนาะนะครับผมมองว่าอีกประมาณสัก
อืมอืม
สิบ เหรียญกว่านะครับเป้าไม่น่าจะไกลหากว่าในส่วนของตัวสงครามการค้าเนี่ยสร้างความกังวลต่อตลาดทองคำนะครับเราก็จะเห็นว่าช่วงเช้านี้ก็รับข่าวแล้วเนาะนะครับผมก็น่าจะมีโอกาสลุ้นนะครับหากผ่านแนวต้านใหญ่ๆแถวๆประมาณสัก
อืม อืม
สามสามแปดห้า สามสามเก้าศูนย์ นะครับถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ สามพันสี่ร้อย ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับเป้าอาจถัดไปอาจจะเห็นสูงถึงราวประมาณ
อืม
สามพันสี่ร้อย นะครับผมนะสาม เอ่อ สามพัน เดี๋ยวนะ สามพันสี่ร้อยสามสิบ ถึงประมาณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ
อ่าอ่า
ครับผม
ถ้าผ่านไปไม่ได้ล่ะ
ถ้าผ่านไปไม่ได้ก็ยังมองว่านะฮะย่อเพื่อไปต่อเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าเวฟยังเป็นเวฟขาขึ้นอยู่ครับผม
อืมอืมอืม ย่อเลือกไหมครับ
ย่อลึกนะครับตอนนี้เราพิจารณาในส่วนของแนวรับหลักๆในระยะสั้นเนี่ย สามสามห้าศูนย์ นะครับแล้วก็แนวรับสุดท้ายที่จะเปลี่ยนที่ทำให้เสียเทรนขาขึ้นเนี่ยก็จะคือ สามสามสามศูนย์ มีแค่สองแนวนะครับถ้าหลุดจากสองโซนนี้นั่นหมายความว่าทองคำในระยะสั้นอาจจะกลับเป็นขาลงอีกระลอกหนึ่งถ้าหลุดจากโซนนี้ไปเป้าก็อาจจะไปแถวๆประมาณ
อืม อืม
สามพันสองร้อยหกสิบแปด นะครับเท่ากับโลเดิมที่ทำก่อนหน้านี้นะครับผม
อืมแต่ปัจจัยลบมันไม่ค่อยเห็นนะคุณวิรพงษ์นะมีแต่ปัจจัยบวกเนาะส่วนใหญ่ถูกไหม
ครับ ใช่ครับถ้าเกิดว่าในส่วนของข่าววีคที่ผ่านมานะครับตลาดนะครับค่อนข้างรับปัจจัยเชิงบวกมากกว่าเชิงลบนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับ
อืม อืมฮึ
นะฮะ
สงครามการค้าประเด็นเรื่องของชิปและเซมิคอนดักเตอร์เองตรงนี้จะส่งผลยังไงบ้างคุณพีระพงศ์
แน่นอนครับว่าในส่วนของสงครามนี้มันเหมือนเป็นตัวจุดชนวนเนาะอย่างที่ผมเคยกล่าวเรียนนะครับในรายการหลายๆรอบแล้วแหละว่าเฮ้ยนะครับหลังจากที่คุณทรัมป์นะครับขึ้นภาษีหลายๆประเทศไปนะครับแม้ว่าจะมีการดีลกันลงตัวในหลายๆประเทศเนี่ยที่นะครับ
อืม อืม
accept กันเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมฮึ
แต่ก็ยังมองว่าคุณทรัมป์เนี่ยนะครับน่าจะยังไม่หยุดนะครับน่าจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น
อืม อืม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 
นะครับยังน่าจะหาลูกเล่นอะไรใหม่ๆนะครับในการที่เพลย์ในเรื่องของการขึ้นภาษีนะครับซึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่านะครับหลังจากที่คุณทรัมป์นะครับดีลกับหลายๆประเทศเนี่ยก็มีมาตรการทางภาษีใหม่ๆเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมา
อืม อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นภาษียานะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเซมิคอนดักเตอร์ที่จะดันไปถึงประมาณ
อืมใช่ใช่ใช่
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
และนอกจากนี้เราก็เห็นว่าคุณทรัมป์เนี่ยนะครับก็ไปแผงนิสัยอินเดียเรียบร้อยแล้วนะครับ
<chuckles> ครับครับ
อินเดียนะครับผมก่อนหน้านี้ได้รับเรทภาษีราว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจากว่า
อืม
โดนคุณทรัมป์ทำโทษนะครับโทษฐานไปซื้อน้ำมันรัสเซีย นะครับผมตรงนี้ก็เลยทำให้ในส่วนของอินเดียนะครับช่วงนี้รับข่าวเป็นเต็มๆก็คือรับไปเลยภาษีจุกๆ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนอกจากอินเดียเราก็จะเห็นในส่วนของบราซิลเช่นกันที่โดนไปเหมือนกันประมาณ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยนะครับฝั่งบราซิลเองเขาก็ไม่ได้แคร์นะเขาบอกว่าเฮ้ยนะครับเขาทำการค้ากับจีนแล้วก็ยังได้รับการยกเว้นกับทางจีนอยู่พ
อืม อืมอืม อืม อืมูอืม
ดง่ายๆก็คือมีจีนหนุนนะครับ
อ่า
นอกจากนี้เนี่ยคุณทรัมป์นะครับก็ดันไปนะครับขู่จีนนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าไม่อยากโดนภาษีอินเดียเนี่ยนะครับก็ควรจะดีลให้ได้นะครับก่อนวันที่
อืม
สิบสองสิงหาคมนะไม่งั้นนะครับภาษีจีนโดนแน่ๆเลยนะครับโอ้โหนะฮะดอกสองดอกนะครับหลังจากที่ดีลกันจบหลายๆประเทศไปไม่ถึงไหนครับก็มีดีลใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาและแน่นอนครับว่าดีลใหม่ๆแบบนี้สร้างความกังวลต่อตลาดทองคำและก็หนุนทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นนะครับอันนี้ก็คือ
อืมอืมอืม อืมฮึ อืม อืมฮึ อืม
key main หลักนะครับหนึ่งสองก็คือในเรื่องของที่เป็นปัจจัยใหญ่ที่ไม่แพ้กับสงครามการค้านั่นก็คือเทรนด์ดอกเบี้ย
อืมฮึ อืม
นะครับเราจะเห็นว่าในช่วงของวันศุกร์เนี่ยนะครับในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยค่อนข้างออกมาแย่นะครับ
งานฟาร์ม ครับ ครับ
หายลงไปครึ่งต่อครึ่งเลยจากรอบครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดหมื่น
อืม
กว่าตำแหน่งเองนะครับผมนะฮะนี่ก็เลยทำให้ภาพรวมของนักลงทุนนะครับกลับมากังวลในเรื่องของตลาดแรงงานอเมริกาที่ดูเหมือนว่าจะชะลอตัวแล้วก็อาจจะหนุนทำให้เฟดเนี่ยมีแนวโน้มในการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในปลายปีนี้สูงขึ้นตอนนี้นะครับผมนะเหมือนกับความหวังที่จะลดดอกเบี้ยนะครับ
ครับ อืม อืม
หนึ่งถึงสอง ครั้งตอนนี้กลับกลายเป็นว่า
ครับ
สองถึงสาม ครั้งนะครับแล้วก็คาดการณ์กันว่ากันยาเนี่ยนะครับ
อืม
<laughs> ขึ้นแน่ๆ
อืมอืมอืม
ประมาณกลางเดือนนะครับผมนะนี่ก็เป็นผลมาจากตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาเองที่ออกมาค่อนข้างแย่นะครับแล้วก็รวมไปถึงกระแสการการแคนดิเดตเนาะประธานเฟดคนใหม่การปลดคนใหม่การที่จะไปปลดสำนักงานสถิติของเอ่อ
ปลดอืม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  อืมอืม ครับครับ
Non-Farm ที่ประกาศเอาไว้แล้วโอ้โหเหมือนคุณทรัมป์ไปแทรกแซงนะครับ
อืมอืมอืม ครับอืมอืม
ภาพแบบนี้เราก็จะเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยนะครับโอ้โหอุตส่าห์กลับมาพลิกมาแข็งค่าขึ้นบ้างแล้วนะครับกลับกลายเป็นว่าอ่อนค่าไหลลงต่อนะครับผมจากประเด็นต่างๆนะครับเราก็จะเห็นว่าราคาทองคำก็ตอบสนองเชิงบวกมาก่อนสำหรับวีคนี้นะครับ
อืมครับ อืม อืม ผมว่าเรื่องของลดดอกเบี้ยนี่มันไฮไลท์อีกอันหนึ่งน่าจะดูสัปดาห์หน้าเลยเนาะที่ประกาศ ซี พี ไอ เนาะคุณพีระพงศ์ถูกไหม
เออใช่ครับอาจจะเป็นคีย์อีกหลักหนึ่งเลยว่าเงินเฟ้อมันลดหรือเปล่าหรือยังไงหรือเปล่า
เออ ลดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อไม่ลดละผมว่าเจอโรมพาเวลแกก็ยังคงมีข้ออ้างถูกไหมอะที่จะที่ยังที่จะยังตึงที่จะยังตรึงต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะอีกเรื่องหนึ่งผมว่าเรื่องของสงครามการค้าแลดูทรัมป์จะไปเล่นกลุ่มบริกหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้มาทั้งอินเดีย
<chuckles> นะครับ เออ ยังดื้อดึงต่อไปใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ <chuckles>
อ่าบราซิลแล้วก็จีนถูกไหมคุณพีระพงศ์
ชัดเจน ครับ ใช่ครับเป้าหมายคือบริกโอ้โฮนะครับแล้วก็เป็นผู้เล่น player ใหญ่ๆด้วยใช่ครับ
เออผมว่าแกน่าจะไปแนวนั้นนะ อืมอืมอืมแล้วก็สิบสองสิงหานี้ถ้าเกิดว่าโอ้โหเจรจากับจีนไม่ได้เนี่ยผมว่าเรื่องใหญ่โตพอสมควรเลยนะคุณวีรพงศ์
อา ใช่ครับฉะนั้นผมก็เลยมองมองว่าเออถ้าเกิดมันตกลงกับจีนเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยช่วงวันหยุดยาวนะครับผมนะก่อนสิบสองสิงหาไม่ลงตัวนะครับดีไม่ดีทองอาจจะไปทะลุนู่นนะครับสามพันสี่ร้อย
อืม ครับ อืม อืมอืม
สามพันห้าร้อย มีโอกาสลุ้นได้นะครับแต่เว้นแต่ว่ามันเกิดเฮ้ยดีลลับหรือ
อืมอืมอืม โอเค เออ
คุณทรัมป์เปลี่ยนใจอันนี้อันนี้ผมก็ไม่ ตอบไม่ได้จริงๆอยู่ๆเอ้ย
อ่าอ่า
อาจจะดีลกันได้ก่อนหรือเปล่า อันเนี้ยก็อาจจะเป็นในลักษณะการตอบสนองเชิงลบเราอาจจะเห็นราคาทองคำปรับตัวในระยะสั้นอย่างน้อย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย
อืม
ดอลลาร์เนาะเป็นเรื่องปกติ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดก็ขึ้นแหละ ผมก็ยังมองว่า wave ขึ้นมันยังมีอยู่ครับผม
อืมแต่รอบที่แล้วที่เขาเป็นไปเจรจาที่สต็อกโฮล์มที่สวีเดนอะมันก็เหมือนจะดูดีนะแต่เพียงแต่แค่มันยังไม่มีรายละเอียดออกมาถูกไหมคุณวีระพงษ์ใช่ปะ
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่
อืมตรงนี้ต้องต้องรอดูนะผมไม่มั่นใจว่าทรัมป์จะเป็นคนประกาศเองหรือเปล่าเนาะสิบสองสิงหาเนี่ยผมว่าสัปดาห์หน้าก็เป็นอีกไฮไลท์เหมือนกันนะ
อืม ใช่ครับโอ้
ทั้งซีพี ไอทั้งตัว
ใหญ่เป้งๆเลย
อ่าดิวดิวกับจีนเนาะอือฮะโอเคคุณวีระพงษ์อย่างนี้คุณการลงทุนเอาไงดี
ใช่ครับ นักลงทุนนะครับก็ให้แบ่งเป็น สอง ประเภทเนาะ ถ้าเกิดใครสายระยะสั้นจริงๆนะครับ
ครับ
ยังไม่หลุด สามสามห้าศูนย์ นะครับ สามสามหกห้า
อืม
เนี่ยครับ แนวรับแบบนี้ยังสามารถเข้าไปเก็งซื้อได้นะครับ หรือไปซื้อบริเวณกรอบบนนะครับ หากเบรกประมาณ สามสามเก้าห้า ขึ้นไปตรงเนี้ยนะครับ
อืม
ก็น่าจะเป็นฝั่งที่ follow buy นะครับ ค่อนข้างชนะตลาดนะครับฉะนั้น
อืมฮึ
มีอยู่ สอง คีย์ก็คือถ้าไม่ลงมา สามสามหกห้า ก็รอซื้อแถวๆประมาณ สามสามเก้าห้า ถ้ามันเบรก มันคือจุดเบรกนะครับฉะนั้นแนวต้านถัดไปมันเนี่ยอาจจะได้กินแก็บอย่างน้อยๆนะครับ
อืมอืม
ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันสี่ร้อยสามสิบ ให้ลุ้นเป้านะครับ
อืม
อย่างน้อย สองสามร้อย แหละนะครับเป้าด้านบนนะครับสำหรับสายระยะสั้นนะ
ครับ อืมฮึ อืมฮึ
แต่ว่าสำหรับสายระยะกลางๆนะครับผมเนี่ยก็อาจจะต้องรอหลุดนะครับ หรือรอสัญญาณที่เรียกว่า oversold ใน time frame สัก
อืมอืม
time frame รายสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ได้ให้มันเกิดก่อนนะครับ
ครับ
ถึงเข้าไปซื้อ เพราะว่าตอนนี้ในส่วนของทางเทคนิคเองมันอยู่ในฝั่งที่เรียกว่า overbought เนาะ
อืมอืมอืม
นะครับมันก็จะเป็นฝั่งที่เฮ้ยใครใครหลายๆคนเนี่ยนะครับที่มีของอยู่แล้วก็ติดดอยอยู่เนี่ยเขาจะรอออกในช่วงนี้มากกว่า
อืมอืม
ส่วนฝั่ง buy ก็ต้องอาจจะต้องรอย่อซื้อและลอกใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซน
อืม
สามสามห้าศูนย์ นะครับ สามพันสามร้อย สามพันสองร้อยหกสิบแปด นะครับผมเนี่ยยังเป็นแนวรับที่น่าสนใจอยู่
อืม
เพราะว่า Mega Trend ยังเป็นเทรนขาขึ้น แล้วเราก็ยังเห็นว่าตลอดตั้งแต่ สอง ปีที่ผ่านมานะครับกราฟ
อืม
Time Frame Month เนี่ยนะครับมันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับผมนะฮะฉะนั้น
อืมอืม
กลางๆยาวๆราคาทองไทยที่นะฮะอยู่แถวๆโซนประมาณ ห้าหมื่น ต่ำกว่า ห้าหมื่นพัน ที่เชียร์มาตลอดเนาะนะครับ
อืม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 
ยังเป็นโซนที่น่าเก็บอยู่ไม่ว่าจะเป็นห้าหมื่นแปดพัน
น่าเก็บอืม
ได้รอบหนึ่งแล้วนะครับใครๆเก็บก่อนหน้านั้นนะครับ
อืม
ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่น นะครับผมอันนี้เป็นสำหรับสายระยะกลางแต่ถ้าแบบ
อืม คือห้าหมื่นห้าร้อยใช่ไหมห้าหมื่นห้าร้อยถูกไหมอ่าฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้สำหรับสายระยะกลางๆรอหน่อยนะครับ
ครับ
ก็ใช้เทคนิค buy the dip ไปหรือ ดี ซีเอไปถ้าเกิดลงมา
อืมอืม
แต่ตอนนี้สำหรับใครที่แบบสั้นๆเลยนะครับผมเนี่ยเอาแค่นี้ก็เนี่ยแหละฮะ
อืม
<laughs> แก็บแก็บแนวรับแนวต้านมีประมาณนี้เนาะ buy อีกทีก็รอทะลุ
อืม
สามสามเก้าห้า ไปเอาอันนี้จะเฟิร์ confirm ขาขึ้นในระยะสั้นละก็ follow buy ตามได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดมันย่อลงมานะครับ ก็ถ้าไม่หลุด สามสามห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งสามารถซื้อได้ สองสาม วันติดละ สามสามห้าศูนย์
อืม
สามสามหกห้า เนี่ยยังเป็นโซนที่น่าเก็บอยู่
ครับ
ตรงนั้นราคาทองไทยอาจจะอยู่แถวๆประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ให้เก็บระยะสั้นนะครับ
อืม เป้าเป้าทองไทยด้านบนละครับห้าหมื่นสองพันเท่าไหร่
ว่าทองไทยด้านบนนะครับผมนะก็เท่าที่คำนวณดูจากเรทปัจจุบันปัจจุบันเนาะถ้าแนวต้านใกล้ๆนี่เลยนะครับประมาณ
อืมอืม
สามสามเก้าศูนย์ สามสามเก้าห้า
อืม
เนี่ยนะครับฝั่งรับซื้อคืนเนี่ยอาจจะสูงราวๆประมาณ ห้า หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เนาะให้ลุ้นนะครับผมนะเป้าด้านบนนะครับถ้าผ่านโซนนี้ไปได้นะ
อืมอืม
ห้าหมื่นสองพัน ก็น่าจะมีโอกาสเห็นนะครับผมนะเป็นลำดับถัดมานะครับส่วนโซนแนวรับนะครับผมก็ยังมองว่าไม่หลุดต่ำกว่า
อืมอืม
ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ยังน่าสนใจสำหรับทองไทยนะครับผมนะฮะ
อืม ครับโอเคงั้นก็เล่นกรอบนี้ไปก่อนนะแล้วสัปดาห์หน้าไปรอดูเรื่องของจีนสิบสองสิงหาแล้วก็ ซี พี ไอ เนาะคุณพีระพงศ์สัปดาห์หน้า
ใช่ครับใช่สำหรับใครที่มีคำถามว่าเฮ้ยช่วงนี้จะน่าขาย
อืม
หรือเปล่าสำหรับใครที่มีทุนอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ที่เก็บมาได้ก่อนหน้านี้นะครับก็ยังแนะนำว่าตั้งจุด
ครับ
stop เอาไว้แล้วกันเนาะนะครับถ้า
อืมอืม
เกิดว่าราคามันยังไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ก็ลองถือไปเพื่อลุ้นกรอบด้านบนนะครับแต่ถ้าหลุดมาก็ขายล็อกทำกำไรแค่นั้นครับผม
ครับ ครับ โอเคได้ครับขอบพระคุณครับคุณพีระพงศ์ครับ
ได้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์วิริยานุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของออสสิริสจำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้คุณพีระพงศ์บอกแล้วครับราคามันขึ้นไปแตะสูงสุดที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์เหลืออีกไม่เยอะนะครับ สามพันสี่ร้อย ก็ไม่น่าจะพลาดได้แต่ว่าต้องมาดูความคืบหน้าของข่าวสารแล้วครับโดยเฉพาะเรื่องของไอตัวภาษีเนี่ยนะครับตอนนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังมีประเด็นใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งเรื่องของการเก็บภาษีชิปแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์รวมถึงเรื่องของการเก็บภาษีเพิ่มจากทั้งทางอินเดียแล้วก็บราซิลด้วยนะครับตรงนี้ต้องมารอดูการตอบโต้หรือว่าแนวโน้มการพัฒนาของเรื่องของข่าวสารว่ามันจะไปยังไงต่อนะครับนอกจากนั้นยังคงต้องโฟกัสเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดนะครับแม้ว่าตัวเลขการจ้างงานที่ออกมาจะแย่มีโอกาสเฟดจะลดดอกเบี้ยเพิ่มมากถึงสามครั้งปีนี้แล้วก็จะเริ่มในเดือนกันยายนเลยแต่ว่าสัปดาห์หน้ามีตัวเลข ซี พี ไอ ดัชนีเงินเฟ้อตัวสำคัญเลยครับถ้าเกิดว่าดัชนี ซี พี ไอ ไม่ลดหรือว่าดีดกลับขึ้นมาตรงนี้เฟดก็ยังมีข้ออ้างได้ที่จะมีลดดอกเบี้ยต้องมาติดตามนะครับว่าตัวเลข ซี พี ไอ จะออกมาอย่างไรบ้างส่วนทองไทย ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ยังเป็นจุดสะสมสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะครับถ้านักลงทุนระยะยาวถ้าเกิดว่าหลุด ห้าหมื่นหนึ่งพัน ลงไปยังไงก็น่าเก็บนะครับระยะยาวเทรนยังเป็นเมกะเทรนขาขึ้นของราคาทองคำอยู่ครับนี่คือข้อมูลที่ Gold Around หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ